ถ้าฝันหายแล้วอะ เราไปวิ่งด้วยกันนะ ป๊าซ้อมรอเลยนะ
แน่นอนได้เลย ฝัน ที่ป๊าเลิกวิ่งเนี่ย ไม่ได้เพราะฝันนะ บางทีวิ่งคนเดียวมันไม่สนุก เราไปวิ่งด้วยกันดีกว่า ทุกอย่างต้องราบรื่นนะ สู้ๆ
มา กังวลกว่าหนูอีก
เดี๋ยวจะพาคนไข้ไปห้องผ่าตัดนะคะ
พอรอตรงนี้นะ สู้ๆ
ป้าก็สู้ๆนะ
อาจารย์คะ ASD Secundum ขนาด 2 เซนนะคะ with left to right shunt ค่ะ Vital sign ตอนนี้ stable ดีค่ะ
ครับงั้นขอ Amplatzer 22 มิลเลยครับ
ได้ค่ะอาจารย์
Amplatzer 22 มิลเข้าครับ Fix wire ครับ
เอาครับกาง device ได้เลยครับ โอเคกาง device ครับ